นะครับเพราะวันนี้เราจะทำแบบไม่มีส่วนประกอบจากนมเลยก็
ค่ะ
น่าจะดีสำหรับคนที่ไม่สามารถทานนมได้น้ำตาลครับนี้น้ำตาลทั้งหมด50 กรัมนะฮะจริงๆจะถามทั้งหมดอีกได้ไหมแต่ว่า
หมอมองหมอมอง ซึ่งยากกว่าอีกคุณหมอ
ไม่บางทีบ้านไม่มีไง
ชีวิตก็
ได้เสาหนูเธอทำ
ใช่ครับ
เสาเหรอแล้วได้ไหม
แล้ว ได้
ผิวติดอยู่ที่ไหนครับพี่
ติดเสา
ผิวก็ติดอยู่ที่เสาผิวก็ติดอยู่ที่เสา
<laughs> จริงๆมันเป็นน้ำครับคุณหมอแต่ว่าผมเอาไปใส่ตู้เย็นเพื่อที่ให้มันจับตัวมันเราไม่สามารถใช้เป็นของเหลวได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Cook it Better by RAMA Channel นะคะ ซึ่งเป็นรายการที่จะนำอาหารแล้วก็เมนูต่างๆ ที่เรากินกันในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะ แต่ว่ามาปรุงใหม่ทำใหม่ แนะนำวัตถุดิบส่วนผสมใหม่ เพื่อที่จะทำให้สุขภาพเราเนี่ยคือกินเข้าไปแล้วสุขภาพดีขึ้น บางทีเรากินเข้าไปแต่ละอย่างของแต่ละวันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเรากินอะไรเข้าไปบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าดูรายการของเรานะคะ ได้รับประโยชน์แน่นอน พร้อมทั้งได้องค์ความรู้ทางด้านสุขภาพนะคะ ซึ่งจะถูกถ่ายทอดโดยคุณหมอจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ และตอนนี้นะคะ เชฟและคุณหมอพร้อมแล้ว เชฟฟางนะคะ ผู้ที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาดูถึง 300 ล้านวิวแล้วตอนนี้นะคะ แล้วก็คุณหมอด้วยนะคะ เชฟฟางณัฐพงษ์หน่อชูเวศค่ะ และคุณหมอโสค่ะศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิโสภินเกียรติบุรณกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ปกติชอบกินของหวานไหมจ๊ะ
ผมไม่เป็นคนกินของหวานเท่าไหร่ฮะชอบของคาวมากกว่า
เบเกอรี่ไม่ค่อยเลย
ไม่ได้ถนัดด้วยไม่ด้านนี้ด้วยซ้ำฮะ
จะข่าวมากกว่า
ใช่ครับ
ต้องคุยกับท่านนี้เลยค่ะ
ชอบมากโปรดมากสำหรับเมนูวันนี้นะคะเป็นสายหวาน
ถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ย ถ้าให้ รับประทานหวานทดแทนคาวก็ยอม
ก็ถ้ามีข้าวตั้งกับของหวานก็เลือกของหวานนะ
โอ้คุณหมอสายหวานเพราะฉะนั้นเหมาะกับเมนูวันนี้เลย
สายหวานค่ะ
วันนี้เราจะทำอะไรคะ ให้เชฟฟางบอกดีกว่า
วันนี้เรามาทำพายสตรอว์เบอรี่ครับแต่ว่าเป็นใน รูปแบบ Cook it Better
พายสตรอเบอรี่
ดีค่ะ
รูปลักษณ์มันเป็นยังไงอะ
จะเห็นข้างบนนี้ไหมครับว่าข้นๆอย่างเงี้ยอันนี้คือมีส่วนผสมที่ไม่ค่อย healthy เท่าไหร่
เพราะฉะนั้นถามความคิดเห็นทั้งเชฟแล้วก็คุณหมอเลยค่ะ กับเมนูนี้
คือถ้าเทียบกับอาหารของคาวขนมก็จะดูเป็นอาหารที่ไม่ค่อย healthy เท่าไหร่อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีทั้งส่วนของแป้งแล้วก็มีส่วนของน้ำตาลมีทั้งสองไขมันเนยทั้งหลายที่เอามาเป็นส่วนประกอบในเรื่องของเบเกอรี่หรือว่าของหวานนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ไขมันที่เอามาทำขนมเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นไขมันอิ่มตัวซึ่งก็เป็นไขมันที่ไม่ดีนะคะก็จะเพิ่มโรคทั้งหลายที่เราไม่อยากเป็นนะคะเช่นโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคหลอดเลือดสมองกินเยอะก็อ้วนอีกนะคะไส้พายก็มีแต่น้ำตาลอีกบางคนจะเข้าใจผิดที่ว่ากินน้ำตาลเยอะๆแล้วจะเป็นเบาหวานคือกินน้ำตาลเยอะแล้วเลือดหวานไม่ใช่เพราะว่ากินน้ำตาลเยอะๆเนี่ยมันจะอ้วนก่อนเกิดภาวะดื้ออินซูลินแล้วค่อยสุดท้ายก็จะมีโรคอื่นที่ตามมารวมถึงเบาหวานอยู่ในนั้นรวมถึงโรคหลอดเลือดหัวใจรวมถึงเรื่องของความดันเลือดที่สูงดูแล้วไม่ค่อยดีเนาะ
อ้าวแต่ทำไมคุณหมอยังรับประทานล่ะคะ
ฟังแล้ว ก็เราก็ต้องเลือก กินให้เป็น ถ้าอยากมากครึ่งชิ้นทิ้ง
เอาแค่หายอยาก
เอาแค่หายอยาก แล้วก็ลดข้าวลดคาร์โบไฮเดรตลง คือไม่ใช่ขนมก็กินข้าวก็กินก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วปรับสัดส่วนให้มันเหมาะสม
คุณหมอคะแล้วส่วนผสมเนี่ยเรามีวิธีการเลือกยังไงอะคะ
ค่ะ ถามว่าถ้าเราจะเอาเนยที่มาทำส่วนประกอบที่เป็นของขนมจริงๆ ก็ต้องเลือกเนยที่เป็นออร์แกนิก คือเอามาจากวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้า
ซึ่งเราสืบได้จากผู้ประกอบการเหรอคะ
ก็อาจจะต้องเข้าไปดูในรายละเอียดนิดนึง เพราะว่าวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าเนี่ยก็จะไม่มียาปฏิชีวนะไม่มีฮอร์โมนที่เขามาเร่งให้วัวมันโตขึ้น
ค่ะ
ไม่มียาฆ่าแมลง เพราะฉะนั้นเนยชนิดนี้ก็จะมีคุณค่าทางอาหารสูงกว่าเนยที่เอามาจากวัวอื่นๆ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็รวมถึงเนยเทียมนี่ไม่ต้องพูดจบนะคะ ก็คือไม่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว
ครับ
ปึ้ง
นะคะ เนยไม่ว่าจะเป็นเนยออร์แกนิก เนยไม่ออร์แกนิกเองเนี่ยมันกินเยอะไปก็ไม่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องจำกัดนะคะ
ค่ะ
ถามว่าเรากินเนยได้วันหนึ่งเท่าไหร่ดี
กี่ก้อนคะกี่ก้อนคะ
เอาเป็นกรัมแล้วกันนะคะ สัก 30 กรัมนะคะ จำกัดนิดหนึ่งเพื่อให้ดีต่อสุขภาพค่ะ
30 กรัมนี่คือประมาณก้อนเล็กป่ะคะ
ก็มาตรฐานที่เราประมาณ200กว่ากรัมปลายๆประมาณนี้ครับ
โอ้โหทรมานทั้งคาวหวานเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไรคือบนความทรมานนี้นะแต่ว่าสุขภาพดีแน่นอนเพราะฉะนั้นพร้อมแลกเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะคะว่าเมนูพายสตรอเบอรี่เนี่ยจะทำยังไงถ้าทำแบบในสไตล์ Cook it Better นะคะพักสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะ Cook it Better กับเมนูพายสตรอเบอรี่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะมาทำกันเนี่ย เราจะต้องดูส่วนผสมดูวัตถุดิบของสูตรปกติก่อน
ครับ
เนาะมีอะไรบ้างคะ
อ่ะ สูตรปกติทั่วไปเป็นแบบนี้ครับ
อือหือเมนูพายสตรอเบอรี่แบบทั่วไป เห็นวัตถุดิบแล้วรู้สึกอ้วนขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับ แล้วแบบนี้เชฟจะเปลี่ยนอะไรได้บ้างล่ะครับเนี่ย
น่ากลัวมากอะสูตรปกติอะใจสั่นไม่กล้ากิน
<laughs>
ไม่ขนาดนั้นเอามาที่วัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมของสูตร
ครับ
Cook it Better บ้าง
เชฟเปลี่ยนขนาดนี้จะยังทำออกมาเป็นพายสตรอเบอรี่อยู่ไหมล่ะครับเนี่ย ชักอยากจะเห็นแล้วล่ะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ไปดูเชฟทำกันเลยครับ
คือฟังยังไม่เคยทำเลยใช่ไหมไอ้ที่แบบลดทุกอย่างลงมา
ลดขนาดนี้เหรอครับ
ลด
ยังครับแต่มันเป็นมีสูตรมาตรฐานของมันอยู่ดังนั้นเนี่ยไขมันเท่าไหร่แป้งเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันทำได้อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะครับเมื่อกี้ที่บอกไปว่าจะมีเลมอน
อย่าง ค่ะ เลมอน
แล้วก็มีน้ำตาลนะฮะ
ค่ะ
นี่คือส่วนผสมของซอสส่วนฝั่งนี้แป้งพายใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับซึ่งเป็นไขมันจากพืชใช่ไหมครับคุณหมอก็น่าจะย่อยง่ายมากยิ่งขึ้น
แล้วก็จะภาพรวมจะดูดีกว่าไขมันที่มาจากสัตว์
นะฮะ
น้ำมันมะพร้าวคือแทน
แทนเนยครับ
เนยอุ้ยจริงๆโรตีเขาน่าจะเอานี้ไปแทนเนาะจะดี
เนยเทียมอะไรเงี้ย ก็น่าจะแพงนะ
แต่น้ำมันมะพร้าวแพงครับแพงใช้ได้เลยนะครับแล้วก็แป้งอเนกประสงค์
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
น้ำตาลเกลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีอันนี้ครับใช้นมถั่วเหลืองนมอัลมอนด์น้ำนมข้าวอะไรเงี้ยได้หมดเลย
อ่า
อืม
นะครับเพราะวันนี้เราจะทำแบบไม่มีส่วนประกอบจากนมเลยก็
ค่ะ
น่าจะดีสำหรับคนที่ไม่สามารถทานนมได้ผมก็ทานไม่ได้นะฮะ
เอาเหรอไม่ย่อยท้องอืด
คือ การ ท้องอืดด้วยก็อันนี้เป็นอีก option หนึ่งครับซึ่งที่ผมเลือกเป็นพายนี่ครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแป้งพายคือแป้งที่
จ้ะ
เนยเยอะมาก
ใช่
นะเราลองมาทำในเวอร์ชั่นนี้ดูครับ
ครับเริ่มเลย
เริ่มเลยเดี๋ยวทำซอสก่อนนะครับ
สตรอเบอรี่ก่อนใช่ไหมคะ
ซอสสตรอเบอรี่นี่คือง่ายมากครับก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ทำสตรอเบอรี่ก่อน
ใส่เข้าไปในหม้อกับน้ำตาลนะฮะน้ำเลมอนต้มแค่นี้เองครับง่ายๆ
อืม
เลมอนนี่ใส่เพื่ออะไรคะเพื่อ
ไม่
เพื่อให้มีความหอมเพิ่มขึ้นครับแล้วก็ตัดรสด้วยเพราะว่าสตรอเบอรี่ก็แบบถ้ามีความหวานอย่างเดียวมันก็จะ
รสชาติ หอมด้วย
เลี่ยนไปหน่อย
มันจะไม่ใช่ครับ ใส่เข้าไปครับอันนี้จริงๆอ่ะผมจะบอกว่าถ้าใครไม่อยากทำแบบนี้นะสามารถใส่ส่วนผสมทุกอย่างแล้วก็ เอาเข้าไมโครเวฟออกมาก็เป็นซอสเหมือนกัน
อ๋อ
เร็วมากพี่
ทำไมรวบรัดอย่างนั้นล่ะ
จริงครับมันไม่นานเลยครับแบบใช้เวลาแบบ 2-3 นาทีอะไรประมาณนี้ฮะในปริมาณที่ไม่เยอะเกินไปนะครับ
ก็คือง่ายๆเลยถ้าใครดูอยู่แล้วก็อยากจะทำเองที่บ้านก็ยัดเข้าไมโครเวฟเลย
ได้เหมือนกันฮะ
อ๋อตอนแรกนึกว่าต้องไปกวนคนอะไร
ผมจำไม่ค่อยได้ผมคิดว่าไม่น่าจะแบบไม่น่า 2-3 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าไฟแรงนะครับ
จนกว่าจะได้นะเนาะ
เดี๋ยวเก็บไว้ลูกหนึ่งนะครับเผื่อไว้แต่ง วันนี้พายที่ทำนะครับมันจริงๆมันได้ ผมได้แรงบันดาลใจจากมักพายเพราะว่า ถ้าเราใช้ filling ที่เราต้องใส่เครื่องเยอะๆเนี่ยครับมันดีตรงที่ว่ามันไม่ซึมลงไปในตัวแป้งพาย
อืม
แต่อันเนี้ยมันจะซึมเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นน้ำมากกว่า
อืม
เราก็เลยย้ายแป้งมาอยู่ด้านบนแล้วเอาซอสไปข้างล่าง
จะได้ไม่ต้องซึมเออเก่งอ่ะ
แค่นั้นเองใช่
อ้าวแล้วมันจะอยู่ได้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เราจะเอานี่ครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวไส้อย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วเสร็จแล้วเราจะแป้งพายปิดฝา
อ๋อแล้วอยู่ในถ้วยเลยแล้วเวลากินค่อยตักเหรอ
ตรงนี้แล้วก็ไปอบใช่ครับ ใช่ครับไม่คว่ำแล้วครับอันนี้คว่ำไม่ได้ครับก็ดีสำหรับคนที่พยายามหลีกเลี่ยงแต่ว่ายังไงผมว่าคนชอบกินมันก็คิดถึงเนาะ
จริง นี่เวลาฟางหั่นอะไรพี่จะแอบดูตลอดเลยนะเพราะว่า หั่นที่บ้านไม่สวยอะหั่นไม่เป็น ก่อนอื่นจะไปซื้อมีดเลียนแบบฟางก่อน ซื้อที่ไหนอะฟาง ตะวันนามีไหมตะวันนา
แต่ว่า
หัวเราะกันหมดเลยอะ
อันนี้เกลือ
ไม่มีเนาะไม่มีเนาะ
น้ำตาลผมน้ำตาลผม
อ้าวไม่คุยด้วยไงประเด็น เฮ้ยก็ถามดีๆว่าตะวันนามีไม้มีดอะวาซัน พูดซิวาซันพูดซิ
ว่าสั้นว่าสั้นมีนะ
น้ำตาลเท่าไหร่น้ำตาล
น้ำตาลครับนี้น้ำตาลทั้งหมด50 กรัมนะฮะจริงๆจะถามว่าลดอีกได้ไหม
หมอมองหมอมอง
ถามว่าลดอีกได้ไหมผมว่าก็ลดได้แต่ว่าน้ำตาลมันเป็นตัวที่ทำให้มันเข้มข้นให้ข้นนิดนึงเนาะดังนั้นเนี่ยก็ลดเท่าที่ลดได้ครับ
ได้ไหม มัน ใส่เจลาตินแทนน้ำตาลได้ไหมคะมีคุณผู้ชมถามมา
เจลาติน ใส่เจลาตินแทนน้ำตาลได้ไหมฮะได้เหมือนกันครับ
ถ้าในเชิงสุขภาพแล้วเจลาตินกับน้ำตาลใส่เจลาตินดีกว่าไหมคะหมอ
เจลาตินมันไม่มีแทบจะไม่มีพลังเหมือนเป็นผงวุ้นเฉยๆ
ทั่วไป
เอาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเพราะว่าพวกนี้มันมี2อย่างคือมันมาจากปลาหรือมาจากไขข้อสัตว์ ตอนที่เข้าไปนี่คือแบบลงชำแหละเลยนะครับแล้วออกมาถึงเป็นแผ่น
ถามจริง
จริงครับ
อ๋อถึงว่า
มันไม่ได้เป็นของน่ารักนะฮะมันคือไขข้อ
อิสลามเลยกินไม่ได้ถูกไหมคะ
มันคือไขข้อทั้งหลายที่ออกมาฮะ
เข้าใจแล้ว
ผิวนะครับ เนี่ยแค่นี้เองฮะแล้วก็ตั้งไฟไป แล้วเดี๋ยวเราก็ชิมรสชาติกันได้เลยครับ
ถ้าไม่มีอุปกรณ์นี้ที่บ้านทำไงดีคะ
เสาไฟฟ้าเลยค่ะเสาไฟฟ้าเลยค่ะ เสาบ้านนะคะเนี่ยคุณหมอ
ถูได้เหรอ
ได้เหรอพี่นี่
ได้พี่เคย
อย่างนี้ครับคุณหมอเราเอามีดนะคมๆฮะ
ปาดบางๆ
ค่อยๆปาดอย่างนี้อย่าให้ติดสีขาว
แล้วก็สับเอาโอ้ก็จะลำบาก
เสร็จแล้วเราเอามาสับอย่างนี้
ซึ่งยากกว่าอีกคุณหมอ
นิดนึง ไม่บางทีบ้านไม่มีไง
ชีวิตก็
ได้เสาหนูเธอทำแล้ว
ใช่ครับ
เสาเหรอแล้วได้ไหม
ได้
ได้
ผิวติดอยู่ที่ไหนครับพี่
ติดเสา
ผิวก็ติดอยู่ที่เสาผิวก็ติดอยู่ที่เสา
<laughs> ปล่อยได้เลยนะครับจนกว่าเราจะใช้นะ
ไฟแรงไฟอ่อนไฟกลางคะ
ไฟอ่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวมันเลียขอบแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้นะฮะ
เลียขอบเนาะ
อ่ะ
ทำอะไรต่อ
พี่อ่ะ
รำคาญพี่เหรอ
พี่ไม่
ก็คือเลียขอบ
แป้งกลับมาที่ส่วนแป้ง
อันนี้ปล่อยไว้เลยนะคะ
ปล่อยได้เลยคุณหมอกินอะไรคุณหมอ
แล้วมันต้องเละขนาดไหนคะ
แล้วแต่เราครับอยากให้เละมากจะให้เป็นซอสเลยก็ได้หรือจะให้เหลือเป็นชิ้นๆบ้างก็ได้แป้ง
อ๋อแล้วแต่เราจะเละมากเละน้อยก็ได้
ทำอะไร
นะ เราจะทำนะใส่แป้งอเนกประสงค์นะครับ ใช้ทำทุกอย่างได้พี่อาบน้ำก็ได้สระผมก็ได้
ใช่ใช่
จริงๆใช่ป่ะได้จริงๆค่าตัว
ไม่จริงไม่จริง
น้ำมันมะพร้าว
อันเนี้ยพยายามใส่ให้มันแยกๆกันนิดนึงเพราะว่าเราต้องการที่จะให้มันผสมกับแป้งนะ
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นน้ำแต่มันเป็นอย่างนี้
จริงๆมันเป็นน้ำครับคุณหมอแต่ว่าผมเอาไปใส่ตู้เย็นเพื่อที่ให้มันจับตัวมันเราไม่สามารถใช้เป็นของเหลวได้
อ๋อเหรอคะ อ๋อก็เลยเป็นแบบ
ก็อันนี้จริงๆอยู่ในอุณหภูมิห้องนะครับมันเป็นไอ้นี่
ห้องอะไรคะต้องระบุด้วยเพราะเดี๋ยวคุณผู้ชมงงไปหมด
ห้ องดับจิตครับห้องดับจิตครับพี่
อุ้ยตลกเหมือนพี่เลยอะ
<laughs> อันนี้อยู่ในอุณหภูมิห้องมันจะเป็นของเหลวนะแล้วหลายๆน้ำมันที่ผมเจอมาเนี่ยถ้าอยู่ในอุณหภูมิห้องแล้วเป็นของเหลวคือจะย่อยง่ายกว่าถ้าอะไรที่อยู่ในอุณหภูมิห้องแล้วแบบมันแข็งอ่ะก็คือมันย่อยยากแล้วก็ไม่ดีต่อร่างกายเท่าไหร่ฮะ อย่าพูดว่าไม่ดีทั้งหมดเนาะ
ตามสัดส่วน
แล้วก็เกลือน้ำตาลอย่างละนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราปั่นเลยนะ
พี่เบื่อของมันที่จะต้องไปล้างมากเลยเพราะกว่ามันจะไม่มันอะเนาะ
เวลาไปอยู่ในท้องเรามันก็เป็นแบบนั้นแหละครับ
ถ้าที่บ้านไม่มีเครื่องปั่นคือก็ไม่ต้องทำ
ของยาก มันจะมีอีกอันนึงครับเป็นตัวที่ไว้สับเบเกอรี่ครับมันใช้อันนั้นได้ค่อยๆสับบ้านเราอากาศมันร้อนครับเวลาทำเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะละลายง่ายแล้วมันก็จะไม่ออกมาไม่ดี
ค่ะ อ๋องั้นแนะนำก็ปั่นเลยดีกว่า
แค่นี้แหละครับให้มันผสมเข้ากันก็พอแล้วนะครับ
อ๋อไม่ต้อง
แล้วเดี๋ยวเราออกมาข้างนอกครับเราก็ผสมกับตัวนี้ อันนี้ก็คือไอตัวที่ผมบอกนะครับอันนี้ก็คือน้ำนมอะไรก็ได้ครับที่เป็นพวกจากธัญพืช
นม นี่คือเราจะทำแป้งพายเนาะ
แป้งพายครับแป้งพายพายเขาต้องพักครึ่งชั่วโมงใช่ไหมจริงๆก็พักก็ได้นะแต่ว่าอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องพักก็ได้
จริงๆแล้วตอนนี้ในตลาดมันก็มีอุปกรณ์มีส่วนผสมที่เป็นเกี่ยวกับเพื่อสุขภาพแป้งพายเดี๋ยวนี้มียังคะที่มันไม่ได้เป็นสูตรเนยเยอะๆอ่ะเป็นแบบสูตร
ครับ ฟังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับเพราะฟังก็อย่างที่ฟังบอกไปฟังก็ไม่ได้เป็นแบบ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ใช่
expert ทางด้านขนม ฟังเป็นเชฟคาวค่ะพูดสิ
<laughs> อันนี้ค่อยๆผสมเข้าไปนะครับทีละนิดนะ เพราะว่าเดี๋ยวบางทีมันอาจจะเยอะเกินไปครับ
เดี๋ยวมันเละ
ใช่ฮะก็ผสมเข้าไป แป้งออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วเมื่อกี้ระหว่างที่เราทำแป้งอยู่ตัวซอสก็ได้แล้วพี่
ค่ะเรียบร้อย
จ้ะ
อันเนี้ยจะให้เป็นก้อนใหญ่ๆก็ได้หรือว่าจะให้เล็กก็ได้อันนี้เดี๋ยวผมฝากคุณหมอใส่เข้าไปในถ้วยได้ไหมครับ
ได้
ขอ
อืม
ตักเลยนะคะ
สักประมาณแบบ3/4ครับไม่เต็มมากและอันนี้นะครับเราก็จะ
จะทำแป้งพายเหรอ
รีดครับรีดไปฮะ
รีบ
ค่อยๆรีดเบาๆนะครับน้ำมันมะพร้าวมันเหมือนแบบมัน เอาใจยากนิดนึงพี่
มันจะยากหน่อย
เอาความหนาประมาณ1/4นิ้วนะฮะเราจะเอาอันนี้ครับมาวัดสักนิดนึงเราก็ตัดนะฮะเดี๋ยวจะเอาไอ้ตัวแป้งพายเนี่ยไปคลุมแล้วก็เอาไปอบครับที่อุณหภูมิประมาณ180องศานะครับประมาณ 30นาที
อ๋อ จ้ะ
ยากเนาะกว่าจะได้กินเนาะ
ควรจะกินนะคุณหมอให้เลือกเป็นผู้บริโภคกับผู้ประกอบการนะเลือกเป็นผู้บริโภคดีกว่าสำหรับหมวดของขนมนะคะ
เนี่ยสำหรับใครที่ไม่มีพิมพ์นะครับก็อย่างนี้ได้เลย
และสำหรับที่เราที่มีพิมพ์แล้วละจ๊ะ
ผมมี
โอ้ไม่นะ ไม่นะ
ไม่น่าเปิดช่องเลย
ก็อยู่ดีๆก็พูดออกมาสำหรับใครที่ไม่มีพิมพ์มา
ไม่รอดเลย
ใครจะมีพิมพ์ได้ทุกคนล่ะ โอ๊ย
หูยขยี้หนักเลยอ่ะพี่
ทุกทวารต้องเปิดแล้วทุกทวาร
<laughs> จากนั้น
ต่อได้เลย
เอาอันนี้มาออกมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแปะข้างบนได้เลย อย่างนี้นะครับปิดไปฮะ
อ่า
แล้วเราก็เก็บขอบให้มันอยู่
เพราะฉะนั้นเวลาตัดต้องเผื่อขอบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเปิดขอบนิดนึงนะฮะให้มันมีที่
คือเราจะต้องทำใจด้านความหอมนิดนึงเลยใช่ไหมเรื่องแป้งหรือมันก็ยังหอมได้
ไม่เหมือนเดิมเลยสักอย่างพี่พูดอย่างนี้ดีกว่าก็จริงๆกับพี่ก็มันเป็นทางออกอีกทางหนึ่งมากกว่าผมว่า
แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อสุขภาพที่ดีเราก็ยอมได้แหละ เข้าไป30นาที
ครับ
อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะบอกอีกที 180 องศา
180 องศาครับประมาณ30 นาทีนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับพายสตรอเบอรี่นะครับ
ค่ะ
อุ้ยแต่แล้วไม่ร้อนเหรอจ๊ะ
โอ้ร้อนไหมจ๊ะ
โอ้ร้อนพี่เพิ่งรู้สึกตัว
เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะเย็นค่ะเดี๋ยวพักก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้รีบกลับมาชิมกันค่ะ
และเมนูที่เชฟ Cook it Better ให้ดียิ่งขึ้นวันนี้ก็คือพายสตรอเบอรี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเมนูของหวานสามารถเปลี่ยนให้เป็นเมนูที่ better ได้หน้าตาน่ากินเป็นอย่างมาก เราไปชิมกันเลยดีกว่าครับ
มาค่ะ มาถึงช่วงที่เราต้องชิมกันแล้วนะคะแต่ว่าก่อนจะชิม
ค่ะ
Cook it Better เดี๋ยวเราต้องชิมแบบ
ธรรมดาก่อนใช่ไหมฮะ
ธรรมดาก่อน
ธรรมดา
ฮะ
ที่เขาทำเป็นเต็มเหนียวเนาะเต็มข้อ
นี่ ต้องดูครับว่าตัว ไส้ข้างในเนี่ยดูครับมันแบบ
ค่ะ
อืม
มันมีส่วนผสมหลายอย่างมากครับ
มัน ดูสิมันเต็มที่เลยนะ
อ่ะชิม
ใช่ฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาตั้งแต่พายเลยดีกว่า ตั้งแต่แป้งเขาเนี่ยเนาะกลิ่นมาถึงตรงนี้เลยอะ ตีฟึบ
ต้องบอกอย่างนี้พี่ว่าไอตัวแป้งพายเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้ใช้เนย100%นะเพราะว่าเนย100%ต้องบอกว่าราคาสูง ส่วนมากก็จะต้องอ่านฉลากนิดนึงครับมันจะเขียนว่า
อืม
เนยเทียมอะไรประมาณเนี้ยนะอยู่ข้างในนั้น
อืม
ครับ
อร่อยไหมคะคุณหมอ เป็นไงบ้างคะ
ก็
ในฐานะที่เป็น
ธรรมดา
เนาะเป็นธรรมดา
อยากชิมของเชฟฟางละ
อืม
เพราะว่าอย่างส่วนของที่เป็นสตรอเบอรี่เนี่ยดูก็รู้ว่าคือยังหาเนื้อสตรอเบอรี่
นั่นน่ะสิ
ไม่เจอเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งมันก็จะมี คือส่วนอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ใช่ตัวสตรอเบอรี่จริงๆนะคะ
อาจจะมีรสชาติแบบส่วนแต่งกลิ่นหรืออะไรด้วย
ใช่หรือเทียมใส่เทียมใส่กลิ่นใส่สี
นี่ครับคุณหมอนะครับ
นะคะ
คือถ้ารสชาตินี้เนี่ยอาจจะต้องกิน Cook it Better ดีกว่า
เพราะอย่างเมื่อกี้ซอสที่เราทำเองก็สตรอเบอรี่ล้วนๆนะคะเราไม่ได้มี สีกลิ่นอะไรที่เราใส่เพิ่มเลย ร้อนๆเลยควันขึ้นเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ถนัดด้วยไม่ด้านนี้ด้วยซ้ำครับ
จะขาวมากกว่า
ใช่ครับเราจะทำแบบไม่มีส่วนประกอบจากนมเลยที่ผมเลือกเป็นพายนี่ครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแป้งพายคือแป้งที่ เนยเยอะมาก
ใช่
นะเราลองมาทำในเวอร์ชั่นนี้ดูครับ
คือฟางยังไม่เคยทำเลยใช่ไหมไอ้ที่แบบลดทุกอย่างลงมา
ลดขนาดนี้เหรอครับ
ลด
ยังครับอือ
ยังเปรี้ยวๆอร่อยอ่ะยังเปรี้ยวๆอร่อยอ่ะคือแป้งพายเนี่ยไม่ได้นุ่มแบบ
อือ
ปกติที่ขนมอร่อยๆแต่ว่า
ร่วน
โดยรวมมันร่วนแต่ข้างล่างอ่ะดีอ่ะ
มันร่วน สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำแบบใส่อะไรแต่งเติมมากมาย
คืออร่อยด้วยรสของสตรอเบอรี่เองเลยไงไม่ได้ต้องแต่งเติมมาก
ครับ เป็นผมผมจะใส่น้ำตาลอีกนิดนึงนะ
ใช่ไหม
พอแล้วพอแล้ว
มัน
ถ้ามันเปรี้ยวเกิน
พอแล้วพอแล้ว
ตัดเปรี้ยวอีกนิดนึง
พี่ชอบเปรี้ยวเนี่ย
อ๋อโอเคถ้างั้นได้ฮะ
หรือจะเติมเปรี้ยวกว่านี้นิดนึงก็ได้ใช่ไหมคะใส่เลมอนหรือว่าพอละไม่ต้องเปรี้ยวเยอะ
ได้ครับจะเปรี้ยวกว่านี้ก็ได้ผมว่านี่มันก็ค่อนข้างเปรี้ยวแล้วฮะแต่ก็แล้วแต่ครับ
พี่ฟาง แล้วแบบนี้กินเย็นได้ไหมแบบนี้ถ้าเรากิน
ได้กินเย็นได้ครับฮะ
ก็ได้เหมือนกัน ก็แบบนี้กินแล้วก็จะได้ไม่รู้สึกผิด
ถ้าเทียบกันรู้สึกผิดน้อยกว่าเยอะมากครับใช่ครับ
ใช่ไหม ถ้ากินอันนี้หนึ่งอันนะกินอันนี้ได้6ถ้วยโดยไม่รู้สึกผิดเลย
อันนี้ก็
คุณหมอก็ไม่เห็นด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
เยอะไปเยอะไป
ถามคุณหมอหน่อยค่ะว่าพายสตรอเบอรี่นะคะแบบทำแบบ Cook it Better แล้วดีต่อสุขภาพเรายังไงบ้างคะ
ค่ะ ตัวแป้งก่อนละกันนะคะในส่วนแป้งพายเนี่ยเชฟก็ลดสัดส่วนของส่วนประกอบต่างๆลงนะคะจะเห็นว่าไม่มีส่วนประกอบที่มาจากสัตว์เลยนะคะเชฟใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวแทนก็ซึ่งมาจากผลไม้นะคะเพราะฉะนั้นพลังงานที่ได้เนี่ยก็จะไม่เยอะนะคะเหมาะสำหรับคนที่ถ้ากินขนมหวานก็ต้องทำใจนะแต่ว่าโอเค่ถ้าเผื่อน้ำหนักไม่อยากให้มันขึ้นเยอะก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ในส่วนของไส้พายเราก็เห็นละเมื่อกี้เราก็สตรอเบอรี่ล้วนๆนะคะแล้วก็ลดความหวานลงจากน้ำตาลนะคะใส่ไม่เยอะเราไม่มีใส่สีเพิ่มไม่มีใส่กลิ่นเพิ่มแน่นอนนะคะส่วนประกอบอีกอันนึงที่เชฟใส่เพิ่มไปคือเลมอนนะคะเพราะเลมอนก็จะมีวิตามินซีมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารด้วยนะคะเรียกได้เลยว่าพายสตรอเบอรี่วันนี้ก็ถือว่าเป็นขนมหวานที่ดีต่อสุขภาพที่มากกว่าเดิมๆที่เราเห็นตามท้องตลาดหรือขายทั่วไป
ค่ะ ใช ค่ะ
เมนูพายสตรอเบอรี่แบบ Cook it Better ถ้วยนี้ นอกจากจะทำออกมาหน้าตาน่ากินแล้ว ยังเป็นเมนูของหวานที่ดีต่อสุขภาพจริงๆ ลดปริมาณน้ำตาลและไขมันออกไป เป็นทางเลือกใหม่ให้คนที่ชอบกินของหวานแต่กลัวอ้วนได้จริงๆเลยนะครับ
ทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานนะคะถ้าใครสนใจอยากทำกินเองที่บ้านแล้วก็ครอบครัวนะคะต้องดูรายการของเราเพราะว่าปกติแล้วแต่ละวันเราก็ไม่รู้ว่าเรากินอะไรไปบ้างนะคะถ้าอยากจะกินแล้วสุขภาพดีก็อย่าลืมดู Cook it Better by RAMA Channel นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอและเชฟฟางค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
คะและเราสาม
ครับขอบคุณ
สวัสดี
คนลาไปก่อน
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ
แล้วก็ อะไรนะคะ
วิธีการเลือกเนย
วิธีการเลือกเนยยังไง
ให้คุณหมอสอยเลยดีกว่าสอยเลยดีกว่าดิฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรดิฉันก็พูดไปก่อน
หมอใส่
แล้วก็ให้คุณหมอสอยเลยดีกว่า
ผิวติดอยู่ที่ไหนครับพี่
ติดเตา
ผิวก็ติดอยู่ที่เสา
ขอโทษนะคุณหมอ
กล้องจับปิดเขามองมาเจ๊
ไม่เป็นไรห้ามพูดนะฮะ
ไปไปดีด้วยนะคะแล้วก็แบบไม่บอกกัน น้องพิมพ์เขาทำขนมทำกับข้าวอะไรเป็นไหม
ไม่ค่อยพี่
ไม่ค่อยใช่ไหม
ช่วงนี้ทำสลามมากกว่าพี่
แต่ก่อนหน้านี้เห็นกินซีฟู้ดใหญ่เลยนะเขาส่งมาให้เยอะเหรอ
โอ้โหตามติดชีวิตผมจริง น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
พี่ดูจากน้องพิมพ์จ้า ถ้าแม่ทำแกงไตปลานะเสร็จไปแล้ว
ใช่
ซึ่งตอนแรกคุณหมอนึกว่าน้ำเรานึกว่าไอติมเอานิ้วไปจิ้มหวายไม่เย็นกะจะแอบกิน
แล้วก็ซอเบต์
ใช่จะสเบย์